อายุ 28 ปีนะ แล้วก็เมื่อคืนดื่มเหล้าหนักมากเมาไม่รู้ว่าเตะอะไร แต่เอ็กซเรย์ละไม่มีกระดูกหักนะ มาดูนี่ เท้าเนี่ยบวมเลยนะเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยบวมมากนะตอนนี้แล้วก็เดินลงน้ำหนักไม่ได้เลยนะฮะส่วนใหญ่สาเหตุหนึ่งเนี่ยพอดื่มเหล้าเยอะๆเนี่ยแล้วก็ทำให้เกิดเป็นเกาต์กำเริบเนี่ยได้เพราะว่าอะไรเพราะเวลาดื่ม ไอแอลกอฮอล์เยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ร่างกายมันต้องขับปัสสาวะออกไปเยอะร่างกายก็สูญเสียน้ำเหมือนกับทำให้เกิดมีการสวิงของยูริกในร่างกายมันก็เลยทำให้อาจจะมีการตกตะกอนของยูริกนะแล้วก็ของยูริกแล้วก็ทำให้เกิดมีอาการของโรคเกาต์เนี่ยได้นะครับงั้นแนวทางในการรักษาวันนี้จะฉีดยาลดอักเสบลดปวดให้ก่อนนะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยอาจจะต้องไปตรวจเลือดนะว่ายูริกในร่างกายสูงหรือเปล่าค่าไตเนี่ยเป็นไงบ้างแล้วหลังจากนั้นก็ต้องประเมินว่าถ้าเกิดค่ายูริกสูงเนี่ยก็ต้องดูว่ายูริกที่สูงในร่างกายเนี่ยมันเกิดจากว่า1ก็คือไตเนี่ยไม่สามารถจะขับยูริกออกได้ดีหรือว่าเกิดจากร่างกายเนี่ยที่มีการสร้างยูริกเนี่ยเยอะแล้วถึงจะให้ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นหลายครั้งก็อาจจะพิจารณาในการให้ยาเพื่อลดยูริกอีกครั้งหนึ่งนะครับนะแต่ยังไงวันนี้เดี๋ยวอาจจะต้องไปตรวจเลือดดูก่อนเนาะ เนี่ยอักเสบเนาะเนี่ยนะฮะอันนี้เราตรวจอัลตราซาวด์เนี่ยที่นะตรงนี้มีการอักเสบเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยทั้งหมดเนี่ยมีการอักเสบเนี่ยดำๆเนี่ยน้ำตรงหัวข้อนี้เลยนะครับนะ เราจะฉีดยาลดอักเสบนะแล้วก็จะจัดยาให้กินด้วยนะครับ เจ็บนิดนึงนะ นะฮะเราฉีดยาเข้าไปในตำแหน่งที่มันมีการอักเสบนะ